จากเมืองบิสเซา แอฟริกาตะวันตก พระเอกของเราเอลเนสก็เดินทางมายังเมืองAlexandriaนะครับ เพื่อมาคุยกับ ลานาจานีซึ่งเป็นคนที่ มีความรู้ผู้กว้างขวางที่อยู่ในเมือง แล้วก็เคยให้เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่า พอลล่าก็จะมีจี้ห้อยคอเป็นหยกครับ ก็จะ หาว่าบ้านเกิดเมืองนอนของพอลล่าเขาจะ ไปได้ยังไงอยู่ที่ไหนนะครับ เรามาตามเนื้อเรื่องนะครับ ผมก็ แล่นเรือมา เรื่อยๆ คุยกับเขานะ ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่สามารถติดต่อได้ ก็มีเรื่องเนาะ
This place on the map.
เกี่ยวกับส่วนเรื่องแผนที่ แผนที่เมืองทิมบุกตู เมืองของทองคำ
No, that's not it.
แล้วก็ เกี่ยวกับ แม่น้ำอเมซอนด้วยเนาะ โอ้อเมซอนก็คือเป็นชนเผ่าหนึ่งที่ กรีกตำนานกรีกเขาพูดถึงคน แล้วก็ เรามี quest หนึ่งที่ ก่อนหน้านี้เราต้องมาคุยกับลานาจานี่นะครับ ไปสำรวจที่ต่างๆให้เขาอะครับ เขาก็ จะช่วยหาเบาะแสให้ ว่าจะพาแพลล่ากลับได้ยังไง ซูส แนะนำคนมาให้นะ
Yes.
จบ quest นี้แล้วเนาะ ครับก็คือลานาจานี่เขาก็สามารถเป็นคนให้งานเราได้ ในการ ถ้าเราเข้า มาเป็น company สมัครมาเป็น ผู้สำรวจกับเขา หาของหา ดูแผนที่แล้วก็มา รับรางวัลจากเขาได้ก็ตามในเกมนะครับมันมีหลายเมืองที่จะให้มีคนมาแต่ว่าผม เอาสะดวกก็เอาที่อัมสเตอร์ดัม นะครับ โอเค อยู่ใน อาหรับนะครับแต่ว่าเดินทางอ้อมโลกมากเลย ต้องอ้อมแอฟริกา ถึงเข้าทะเลแดง ก็วิ่งตรงมาที่เมือง ลูกศรสีแดงเนี่ยครับ จากเมืองAlexandria เราแล่นเรือเข้าทะเลแดงแล้วเข้าอ่าว Suez มาที่เมือง Suez นะครับ ก็ เดินทางไปที่ศาลาว่าการเมือง ก็ขึ้น quest ใหม่ของเนื้อเรื่องเลยครับ เพราะว่า รานาจานี่ที่เมืองAlexandriaเขาแนะนำมาให้เจอ จดหมายแนะนำมาด้วย เพราะว่าสร้อยคอของน้องพอล่าเป็นหยกพิเศษอะครับ อยากรู้ที่มา
Oh. Well. Excuse me?
มีเพราะเป็นสัญลักษณ์นกใช่ เป็นหยก ต้องมาจากทางตะวันออก ต้อง บอกให้ได้ว่านกอะไรเนาะ ให้ไปที่เมืองแบกแดดนะครับ ก็จะมีคนอยู่ที่นู่น ช่วยได้ เดี๋ยวเราก็ไปเมืองแบกแดดนะครับ จากเมืองSuezเราก็จะมุ่งหน้าไปเมืองแบกแดดนะครับ ให้ดูแผนที่นะครับ จะวิ่ง อ้อม ออกมาแล้วก็เข้า ตรงอ่าวเปอร์เซีย ไปถึงเมืองแบกแดด